สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนจ๋า วันนี้พามาเฮ็ดหยังวะติค่ะ พามาเฮ็ดหนังไก่ทอดกรอบนะจ๊ะเนาะ เฮาก็มีเชฟแบงค์นะคะ วันนี้สูตรของเขาเลย เฮาก็หมักไก่นิดนึงกับเกลือนะจ๊ะเนาะ แล้วเฮาก็มีรสดีก็ใส่เข้าไปนิดนึงนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดนะจ๊ะเนาะ จะได้กรอบโดนๆ นะจ๊ะเนาะ อันนี้เฮาก็เริ่มทอดกันเลยจ้ะ ก็ทอดไปนะคะ จนแบบว่าเขาก็จะคายน้ำมันออกมานะคะ เอามาคายน้ำมันออกมาก็จะได้มีความกรอบมากขึ้นนะคะเนาะ ก็ทอดไปเรื่อยๆ จนเหลืองแล้วก็เริ่มกรอบเนี่ย เราก็ตักขึ้นมานะจ๊ะ ตักขึ้นมา เราจะทอดสองรอบด้วยกันนะคะ ตักขึ้นมาพักไว้แป๊บนึงนะจ๊ะเนาะ แล้วเราก็เอาไปทอดใหม่เป็นรอบที่สองนะจ๊ะเนาะ เพื่อที่จะได้กรอบนานยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ในการทอดสองรอบนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเราไปทอดรอบที่สองนี่ค่ะ เสร็จแล้ว แล้วเราก็ตักขึ้นมานะจ๊ะเนาะ โอ้โห มีสีสันเป็นไดค่ะทุกน้องค่ะ น่ากินบ่จ๊ะทุกคน นี่เลยจ้ะ น่ากินบ่จ๊ะ กรอบๆ เลยจ้า มาลองชิมกันเลยจ้า